สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าท่านที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยดวงในเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ย หลักๆเลยนะคะจะเห็นตรงที่ว่าคุณจะมีความเครียดแต่ถ้าเกิดถามว่าเครียดเรื่องอะไรคนที่อยู่ในราศีสิงห์ เห็นได้ชัดว่าจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานนะคะคือเรียกง่าย ถ้ากล่าวโดยสรุปเครียดมันซะทุกเรื่องเลยนะคะคือมันเป็นอารมณ์ปนๆกันอยู่เราก็มาดูเรื่องของการเงินก่อนนะคะการเงินของคนที่อยู่ในราศีสิงห์นะคะ จะเห็นถึงตรงที่ว่ารายได้เนี่ยมันยังมีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่คนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยจะมีความวิตกกังวลแล้วก็คิดเอาว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีช่วงช็อตหรือฉันอาจจะต้องโดนไล่ออกจากงานหรืออะไรประมาณนี้ คนราศีสิงห์เนี่ยก็จะคิดวกวนเครียดอยู่ตลอดเวลาแต่จะเห็นว่าในความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์มันยังพอไปได้อยู่มันไม่ได้แย่หรือไม่ได้ตึงเครียดแบบที่คนราศีสิงห์นั้นคิดเอาไว้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่ารายได้จะมาจากตรงไหนโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนราศีสิงห์จะเห็นตรงที่ว่าเหมือนเป็นรายได้ประจำอะถ้าเกิดว่าคนราศีสิงห์แบบมีรายได้ประจำจากทางใด ก็ยังเป็นทางนั้นอยู่ คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราค้าขายหรือเราทำธุรกิจอะไรมันก็มาจากทางนั้นรายได้มันอาจจะลดลงแต่เห็นว่ามันก็ยังมีประจำจากทางนั้นคือแบบรายได้จากลูกฟลุกอย่างเช่นถูกรางวัลหรือโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเข้ามาดังนั้นโดยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่า ถ้ากล่าวโดยสรุปนะเงินมาจากการทำงานนั่นเอง นะคะทีนี้ในท่านที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยในหน้าไพ่มันขึ้นมันบอกว่าช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะเริ่มเบื่อหน่ายงานนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะลาออกไปไหนนะมันเป็นลักษณะอารมณ์เหมือนคนเบื่อหน่ายเรื่องของการงานอยากจะเบรกบ้างในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานก็เบรกไม่ได้ก็ยังต้องทำงานต่อเนื่องกันไปนะคะอารมณ์ตัวเองมีความรู้สึกบางครั้งอยากจะหนีไปให้ไกลๆหรืออยากลาออกแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่ามีภาระต่างๆอยู่ก็ยังทำให้ต้องแบบทำงานต่อไปนะคะ ทีนี้ในท่านที่เป็น เจ้าของกิจการเนี่ยในหน้าไพ่ขึ้นเลยนะคะว่าในท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจยังไม่ได้ล้มลงไปนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเท่าทุนหรือมีรายได้ก็มีมานิดหน่อยนะคะถ้าวิธีแก้เคสของท่านที่เป็นเจ้าของกิจการไพ่แนะนำว่าให้ซื้อผ้าห่อศพซื้อโลงศพให้ศพไม่มีญาติก็จะทำให้สถานการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการงานน่าจะกระเตื้องขึ้นหรือพอที่จะดีขึ้นได้นะคะ ในท่านที่ อยากทราบเรื่องของความรักเนี่ย ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์นะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนี่ยในคนโสดนะคะทนเบื่อเบื่อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเรียกง่ายๆว่าจนคุณ แห้วแล้วแห้วอีกจนเซ็งจนเลิกคิดเรื่องความรักอยู่ดีๆบทจะมีคนเข้ามาก็มีคนเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดค่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคือช่วงตอนที่แบบอยากมีคาดหวังว่าจะมีอ่ะมันกลับไม่มีเข้ามาแต่พอคุณแบบว่าตัดใจแล้วเลิกคิดแล้วเลิกหวังแล้วปรากฏว่ามัน มีเข้ามานะคะ ก็เป็น หน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าก็เป็นคนที่บางทีเราเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาแล้วก็ได้นะคะ ส่วนท่านที่เป็น ท่านที่แบบแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าถ้าเกิดท่านใดแต่งงานแล้วเนี่ยแล้ว ยังไม่พร้อมจะมีบุตรนี่ต้องคุมนะคะเป็นเพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่ามีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตรได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่ได้ถามเรื่องการตั้งครรภ์มีบุตรในสถานการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าช่วงนี้เริ่มจืดชืดคุณอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าจัดกระชับความสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นกว่าเดิมอีกนิดนึงความสัมพันธ์จึงจะดีขึ้นได้นะคะ ส่วนอีกในนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูเป็นในแง่อื่น มันก็จะหมายถึงตรงที่ว่าณช่วงนี้นะคะคนรักของคุณเองอ่ะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่าเขาก็เริ่มแบบเฉยๆกับคุณคุณก็อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองให้ดูแบบสวยให้คนรักแบบภูมิใจว่าแบบนะภรรยาหรือว่าแฟนของเรานี่แบบดูดีตลอดก็แบบเขาเรียกง่ายๆแบบทำให้เขารู้สึกหึงหวงหรือทำให้เขามีความรู้สึกแบบภูมิใจก็ได้ว่าภรรยาเราแบบ สวยอะไรประมาณนี้ควงไปไม่อายใครเขาอะไรประมาณนั้นค่ะทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยจะเน้นถึงตรงที่ว่า ให้ระวังเรื่องของระบบนะคะการย่อยแล้วก็การขับถ่าย ก็ว่าง่ายๆก็คือระวังเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้แล้วก็การทานอะไรช่วงนี้เนี่ยเลือกอาหารที่แบบทานแล้ว เหมือนกับว่าร่างกายมีความรู้สึกว่าย่อยออกไปได้ง่ายแล้วก็ไม่ทำงานหนักนะคะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดดื่มเหล้าช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะเป็นเพราะว่ามันขึ้นบอกว่าในตำแหน่งของร่างกายเนี่ย ตับแล้วก็ไตของคนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยทำงานเยอะ ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบ ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่า ทำงานหนักเกินไป ก็อาจจะทำให้แบบเดี๋ยวมีปัญหาในอนาคตได้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นอยู่นะคะแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อ้อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ระวังสะดุดหกล้มหรือลื่นล้มจนเข่าไปกระแทกนะคะก็อาจจะทำให้เดินเหินไม่สะดวกไปสักระยะหนึ่งค่ะเอาละค่ะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในราศีสิงห์นะคะถ้าเกิดท่านใดชอบการดูดวงแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ